สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FarnXzy นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันใน map Doors แต่ว่าไม่ใช่ Doors ธรรมดานะคะ เราจะมาเล่น Doors Nightmare ค่ะ ถ้าถามว่ามันคืออะไรมันต่างจาก map Doors ธรรมดายังไง กติกาของโหมดนี้นะคะ ก็คือ ห้ามซื้อ item ห้ามเข้าตู้ ห้ามเข้าเตียง ห้ามหยิบของ ยกเว้นกุญแจ สมุดแล้วก็กระดาษนะคะ ห้ามย่อในด่าน 50 ห้ามโดน damage แม้แต่นิดเดียว และก็จะต้องจบเกมภายใน 20 นาที บอกเลยนะคะว่า challenge นี้เนี่ย มันยากแล้วก็วัดดวงจริงๆนะ คือถ้าตอนไหนที่เราดวงดีเนี่ย ก็จะเจอห้องที่มันแบบแอบ rush ได้แอบ ambush ได้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าแบบเราเจอแบบดวงไม่ดีอ่ะ คือ challenge มันจะเสร็จหรือไม่เสร็จน่ะ มันขึ้นอยู่กับดวงเลยนะคะ ก็จะเป็นยังไงก็ไปลุ้นกันนะ ไปเลย เขินนะทุกคน เอ้ยลืมเปิดเสียง เขินนะทุกคน คือจะบอกว่าเนี่ยเป็นคลิปแรกของเขาเลยนะเว้ย คือแบบตั้งแต่ทำช่องมาใช่ปะยังไม่เคยลงคลิป YouTube เลย ก็ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ ไปเล่นกันดีกว่า ทุกคนคือเราไม่ผ่านสักทีอะเอาใหม่เลย เราจะสู้เพื่อทุกคนนะคะ ประตูแรกแรกก็ไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่หรอก เฮ้ย ไปค่ะ ประตูที่4แล้ว ประตูที่5แล้ว 6แล้วค่ะ 7แล้ว หุยไฟกระพริบ ทันไหมเนี่ย หุย ambush เหรอ ambush หุยเกือบขีด อุ้ยเกือบขีดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบขีด เกือบขีด หู มาด่านแรกๆก็เจอ ambush เลยอะแจ็คพอตมาก ไปแล้วเนาะ ไปแล้ว ดีนะเจอห้องที่แอบได้อะไม่งั้นขิดนะเนี่ย11แล้ว12แล้วคนดู มาลุ้นกันว่าเราจะผ่านไหม ขอให้ผ่านทีเถอะ เอ๊ะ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  โอเค ยังทางสะดวกนะคะ ทางยังสะดวก อุ๊ย อุ๊ย ห้องนี้แอบได้ ขอโทษค่ะคนดู ไม่สบายนิดหน่อย ไม่น่านิดแล้วนะคนดู <laughs> ห้อง16กระพริบไหม โอเค ไม่กระพริบนะ ตอนนี้ระแวงแล้วนะ ระแวงแบบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเปิดประตูไม่ได้ ระแวงแบบทุกห้องแล้วอะ หุยหุยไฟกระพริบ ไปหา ไปหา แอบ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  โอ้โห ลุ้นทุกครั้งที่มันผ่านหน้าฉันไป ลุ้นทุกครั้งเลย 19แล้ว 9แล้วไงต่อ 20ค่ะ ผ่านไหม อย่ากระพริบเลยนะไฟขอร้อง เฮ้ย ไม่ใช่ทางนี้ เฮ้ย ทางไหนเนี่ย ทางนู้น ทางนี้ โอเค เดี๋ยวเราเรียงรูปก่อน แอบเสียเวลานะนี่อ่ะ ไม่ <laughs> เป็นไร 21แล้วค่ะ อย่ากระพริบนะขอร้อง อุ๊ย ไปหากุญแจก่อน กุญแจอยู่ไหน ไม่มี โอเค เปิดมา2รอบเจอเลย ทางไหนเนี่ย ไปค่ะ หูย ห้องมืดแบบนี้กลัวสคริปต์จริงๆ อุ้ย ห้องนี้แอบได้ กระพริบปะ ไม่หรอกมั้งเนาะ ไม่กระพริบหรอก ห้อง26แล้ว หุย กระพริบ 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 แอบก่อน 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 โอ้โห ลุ้น ลุ้น อุ้ย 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 เราห้ามโดน damage นะทุกคน แม้แต่ไอก็ไม่ได้นะ เราจะโดนไอไม่ได้นะ เพราะว่า challenge คือห้ามโดน damage นะคะ อุ้ย ยังถือว่ารอดอยู่ อุ้ย ห้องนี้มีท่อ กระพริบไหม ไม่กระพริบนะ อุ้ย Seek Seek โอเค เรารอดละ ยังไงเราก็รอดละ เพราะว่าอะไรรู้ปะ เพราะว่ามันเป็น Seek มันจะไม่มี rush นะคะ 31แล้ว นี่ 33แล้วคนดู ไปค่ะวิ่งแบบพี่ตูน ตึกตัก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  โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย34แล้ว35แล้ว36แล้วทางไหนเนี่ยทางนี้ไม่ได้ทางตรง โอ้ยโอ้ยโอ้ย38ทุกคนอีกนิดนึงจะถึงด่าน50แล้วขอร้องอย่าเจอไฟกระพริบเลยนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเจอก็ขอให้เป็นห้องที่แอบได้ โอ้โหเนี่ยห้องแบบเนี้ยคือแอบไม่ได้เลยนะ คือขีดตลอดเลยนะ เนี่ยห้องแบบเนี้ยขีดตลอดเลย ไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบ อุ้ยอุ้ยติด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  โอ้ยเกือบขีดคนดูเกือบขีด เอาสวิตช์อยู่ไหนน่ะ สวิตช์หาย เอ้าสวิตช์หาย ไปค่ะ46แล้วเราจะถึงด่านที่ ห้องสมุดแล้ว ไฟกระพริบ แอบก่อนแอบก่อน ผ่านแล้วจ้า ตัวกินไฟ เฮ้ยห้องนี้ก็แอบได้นะว่าไป แต่ว่าเราจะมาแอบไม่ทันอ่ะดิ โอเคไม่กระพริบ ห้องนี้ก็แอบได้นะ ประตูอยู่ไหนประตูอยู่ตรงนี้ โอเค50แล้วไปค่ะด่าน50แล้ว สมุดอยู่ไหนหมดจ้า ไปเรา speedrun หาสมุดก่อน เฮ้ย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 อย่าเด้อ ตรงนี้ไม่มีเลยอะ ไม่มีเลยอะคนดู หยิบกระดาษก่อน มีไหมมีไหม หายากมากเซอร์สงสัยอยู่ข้างบนหมดแน่เลย ไม่ได้ยินเสียงวิงวิงอะ โดนแล้วโดนแล้วโดนเล่นแล้ว โดนเล่นแล้วคนดู หูเพิ่งจะได้3เล่มเองอะ ไปหารีบไปรีบไปรีบไป เฮ้ยตรงนี้มี เปล่ามีเปล่ามีเปล่า ตรงนี้ก็มีอีก ตรงนี้ก็มีอีก เฮ้ยอยู่ไหนอะอยู่นี่ ไปหาผ่านละ easy ไปหาแป๊บนึงนะ เรามาดูกัน 8 5 1 6 4 8 5 1 6 4 เดี๋ยวรอมันไปก่อนคนดู 85164 ลงไปยังลงไปยัง ไปแล้ว เอ้า 8 5 1 6 4 ไป ผ่านแล้ว เราจะมาเผชิญหน้ากับลัชและแอมบูตต่อนะคะ ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอะเฮ้ย เฮ้ยไฟกระพริบเรียบร้อยขีด ไม่รอดค่ะ ขออนุญาตนะคะคนดู ขออนุญาตนะคะ <laughs> challenge พังอีกแล้วอะ ตลอดเลย เดี๋ยวหาอันนี้ก่อน เกือบขีด ทุกคน challenge เราไม่สำเร็จนะคะไม่เป็นไรนะ เราก็เล่นต่อจนครบ100นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะทำ speedrun ไปเรื่อยๆเนาะ62แล้ว หุยเจอกุญแจพอดีเลย ไม่เป็นไรนะคะเมื่อกี้ challenge ผิดเนาะเดี๋ยวเราก็ <laughs> ไปต่อนะคะ <laughs> เพราะว่าเราจะได้แบบว่า เล่นต่อยาวๆเนาะคนดูจะได้แบบพี่อุตส่าห์เล่นต่อให้อะไรอย่างนี้เนาะ หูแล้วเข้าตู้2รอบเลยนะเนี่ย มันไม่เจอด่านที่มันแบบ มีที่แอบให้เลยอะ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเจ้าๆกันไปเนาะนี่ก็เป็นแบบว่าคลิปแรกของเขาด้วยเนาะก็อาจจะแบบ <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีคลิปลงนะคะ66แล้วสรุปทำอะไร speedrun แทน <laughs> ไฟกระพริบอีกแล้วเห็นไหม มาไหมเนี่ย มาไหมเนี่ย ไม่มาใช่ไหมอย่ามานะ โอเคทางนี้ ไฟกระพริบ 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 โอ้ย โอ้โห อย่างนี้ฮอลแน่นอน เจอฮอลแล้วหนึ่ง เจอฮอลแล้วหนึ่ง เจอฮอลแล้วหนึ่งค่ะคนดู ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย โอ้ย ไกลมาก ไปต่อค่ะคนดู ยังไงจ้า ยังไงจ้า ไปต่อจ้า72แล้ว อุ้ยไฟกระพริบ ลุ้นน่ะ ลุ้นน่ะ ทุกครั้งที่มันวิ่งผ่านอ่ะ ลุ้นน่ะ แบบ เอ้ย เราจะโดนหรือเปล่า อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็ คิด ไม่คิด ไม่คิด 74แล้วจ้า 75 76แล้ว ทุกคนใกล้ผ่านละ ไฟกระพริบอีกแล้วอะ เราจะพยายามแอบโดยใช้ตู้น้อยที่สุดนะ เพื่อให้แบบว่า challenge ของเรามันก็ดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ ถึงมันจะพังไปแล้วก็เถอะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ทางไหนอะ ไปค่ะ เจอซีกแล้ว ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวรัดแล้วนะคะ 81แล้ว 82 83ไปจ้า ได้วิ่งแล้ว วิ่งแบบพี่ตูน ไปเลย ไปเลย วิ่งแบบพี่ตูน 85 87แล้ว เฮ้ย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 ทางไหน ใกล้ผ่านแล้วนะคะคนดู 94เฮ้ย ไปจ้า ใกล้ผ่านแล้วค่ะ อุ๊ยอย่าบอกนะว่าต้องหากุญแจอะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ ไม่เอาไม่หากุญแจนะ ไม่เอานะ ขี้เกียจ อย่าบอกนะว่าใช่ ชัดมาก ชัดมาก เฮ้ย เรียบร้อย โดน damage ไปแล้วจ้า โดน damage ไปแล้วจ้า challenge พังไม่เป็นท่าเลย <laughs> เกมแกล้งฉัน <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเรืองแสง อ่ะ อยู่ในห้องเหรอ ไปจ้า 97แล้วคนดู อุ๊ย ห้องแบบนี้มัน เกือบขีด ไปจ้า 98แล้วคนดู 99อ้าว ประตูไม่เปิด 100 <laughs> แล้วค่ะ ไปจ้า วิ่งสวนผีไปเลย ก็วิ่งสวนผีไปเลยสิคะ ยังไง ยังไงจ้าผี อย่าเด้อ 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 ยังถือว่ารอด ยังถือว่ารอด ไปค่ะ 5 3 7เหรอ 7ป่ะเมื่อกี้ ไม่มีใช่ไหม ไม่มี7เนาะ อ่ะ มี7เหรอ ไปค่ะ 4 3ไม่มีแล้ว ผ่านจ้ะ 2 5 4 7 10ผ่านแล้วคนดู ถึง challenge เราจะ mission fail ไป2รอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเจ้าๆกันเนาะ ชนะแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ พรุ่งนี้หรือว่ารอบหน้า จะมาอัดแบบแก้ take ให้อีกรอบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแบบว่าอัดอันที่แบบไม่ขิดเลยนะคะ ไม่โดน ไม่เข้าตู้เลย ไม่เข้าเตียงเลยอะไรอย่างนี้นะ เราจะอัดอันนั้นมาให้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่า ก็คือวันนี้ก็คือเป็นแบบนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยว EP หน้านะคะ จะมาทำให้ดูใหม่นะ โอเคสำหรับนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวดูฉากจบก่อน สู้มากเลยอะสู้ชีวิตมากเลยอะคลิปแรกอะทุกคนถ้าแบบมีเสียงน้ำมูกหรือว่าเสียงแบบฮัดชิวอะไรเงี้ยขอโทษด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่สบาย อยากอัดคลิปให้ทุกคนดูไง คือแบบทุกคนอะขอมาหลายวันแล้ว เห็นขอมาตั้งแต่ไลฟ์สดอาทิตย์ที่แล้ว แล้วแบบก็จะทำหลายรอบก็แบบไม่ได้ทำสักทีก็โอเควันนี้ว่างแล้วนะคะ ก็เลยแบบมาทำให้นะคะ ถึงมันจะไม่ผ่านก็เถอะนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะ